ในซีซั่นที่แล้วนะครับ Overdose นั้นก็ได้พาเราทุกคนไปเยี่ยมชม plant ของทาง Bluekoff ที่ดอยช้างกันไปแล้วนะครับ และก็ตามสัญญาเลยครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูกันที่โรงสีแล้วก็โรงคั่วของทาง Bluekoff กันต่อครับ ว่ากาแฟที่ผ่าน process ต่างๆ มาแล้วนั้น เขามาทำอะไรกันต่อที่นี่ ติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ Overdose ของเราเป็น EP พิเศษครับ เราพามาดูโรงคั่วนะฮะของทาง Bluekoff ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นี่นี่นี่เอ็กโคเองซะด้วย มาไปดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ เยอะจังเลย โซนแรกกันก่อนเลยนะครับ โซนที่เราอยู่กันตรงนี้นะฮะเป็นโกดังสำหรับใช้ในการ aging หรือการเก็บกาแฟนั่นเองนะครับ ซึ่งที่ผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นกาแฟที่เกิดขึ้นภายในปีนี้นะครับผมก็ดูจากปริมาณของโกดังความใหญ่แล้วเนี่ยกาแฟทั้งหมดอยู่ที่ประมาณสัก 1,200 ตันบวกๆนะครับผมที่ Bluekoff เนี่ยก็เป็นอีกที่หนึ่งนะฮะที่เราทำการเก็บกาแฟและ aging เอาไว้ครับ crop ของปีนี้นะฮะจะถูกใช้สักประมาณสิงหาตุลาประมาณนี้นะครับผมความสำคัญในการ aging ของกาแฟเนี่ยจะทำให้รสชาติของกาแฟมีความนิ่งนั่นเองนะครับถ้าเราเอากาแฟสีมาปุ๊บเป็น green bean ที่มีความเขียวสวยงามเนี่ยนะครับมาใช้ในการทำปุ๊บมันจะมีความติดเขียวนั่นเองนะครับและนี่ก็คือสาเหตุที่ว่าทำไมกาแฟ Bluekoff นะฮะถึงมีความนิ่งนะครับเพราะว่าเราทำการ aging เอาไว้นะครับผมเพื่อที่ว่าพอไปใช้งานปุ๊บเขาก็พร้อมใช้เลยทันทีนั่นเองครับแล้วดูสิเก็บกันใหญ่ขนาดนี้ กลับมาที่ขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำการจัดเก็บกันนะครับผมก็คือหลังจากที่เราทำการอบตัวกาแฟที่ดอยช้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผมเราก็จะขนส่งกันมาที่นี่นะฮะเพื่อที่จะมาตากให้ได้ความชื้นที่เหมาะสมอีกทีหนึ่งนั่นเองครับเพราะว่าบางทีเนี่ยเวลาที่เราขนส่งมาเนาะอาจจะมีการฝนตกบ้างอากาศชื้นบ้างก็แล้วแต่นะครับความชื้นในเมล็ดกาแฟนั้นอาจจะมีการแกว่งได้ เราก็มาตากซ้ำที่นี่อีกทีหนึ่งเพื่อให้ได้ความชื้นที่โอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการ aging จัดเก็บไว้นะครับแล้วก็ไปใช้ในช่วงปลายปีนั่นเองนะครับผมเนี่ยครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นลานตาก ที่ร้อนมาก หลังจากที่เรา aging เมล็ดกาแฟจนได้ที่แล้วนะครับเราก็จะพาน้องเขาเนี่ยไปสู่ขั้นตอนต่อไปครับเริ่มต้นนะครับพอออกจากกระสอบมาเนี่ยก็จะทำการสีแล้วก็คัดแยกไซส์ครับเสร็จแล้วก็จะมาเข้าเครื่อง Gravity เพื่อคัดแยกน้ำหนักหรือความหนาแน่นใน Green Bean ครับโดยที่เมล็ดที่มีน้ำหนักเบาหรือว่าความหนาแน่นน้อยนั้นก็จะถูกคัดออกไปด้วยแรงโน้มถ่วงครับโดยถาดที่ใส่เมล็ดกาแฟอยู่นั้นนะครับจะมีความลาดเอียงเล็กน้อยครับและตัวเครื่องก็ทำการสั่นพร้อมกับเป่าลมครับเมล็ดกาแฟที่มีความหนาแน่นน้อยก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งและถูกคัดแยกออกไปครับแต่เท่านั้นยังไม่พอครับเรายังทำขั้นตอนนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นการ Double Gravity เพื่อให้ได้มาตรฐานเมล็ดกาแฟที่ใกล้เคียงกันที่สุดนั่นเองครับ ครับผมจากที่กาแฟนะฮะผ่านทางโรงสีแล้วก็ทำการ double gravity check มาแล้วนะครับผมกาแฟทั้งหมดก็จะถูกขนย้ายมาใส่เจ้าเครื่องนี้เอาไว้นะฮะเก็บมานี่สีสันนะครับผมดูดีเลยทีเดียวนะฮะคือนอกเหนือจากในเรื่องของ น้ำหนัก ที่เราใช้ gravity เนี่ยในการคัดเกรดของมันแล้วนะครับผมเราจะมาเข้าสู่เจ้าเครื่องตัวนี้ฮะเครื่องข้างหลังผมนี้คือ Color Sorter นะครับผมอธิบายการทำงานหลักๆคร่าวๆของมันดีกว่าว่าเราจะใส่เมล็ดกาแฟลงไปเสร็จแล้วเมล็ดกาแฟจะถูกดูดขึ้นไปนะฮะข้างบนตรงนู้นแล้วก็ไหลลงมาด้วยความรวดเร็วเลยทีเดียวครับเสร็จแล้วนะฮะตัวไหนที่มันมี defect หรือสีไม่เหมือนใครเขาเพื่อนนะฮะเจ้าเครื่องตัวนี้แหละก็จะทำการยิงแยกออกไปนะฮะเพื่อเป็นการคัดเกรดอีกครั้งหนึ่งแล้วนี่นะฮะก็เป็นตัวอย่างนะครับผมอันนี้คือเมล็ดกาแฟที่ผ่านการคัดเลือกนะฮะ ส่วนเจ้าฝั่งนี้จะเป็นเมล็ดกาแฟที่ตกเกรดนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราดูตกเกรดกันก่อนว่ามันเป็นยังไงบ้างจะสังเกตนะฮะในเรื่องของสีเนาะความสม่ำเสมอแล้วก็รูปทรงของเมล็ดเห็นไหมมีทั้งมีมอดเจาะบ้างเป็น defect ต่างๆนะฮะสีที่มันไม่สม่ำเสมอกันเนาะนี่ครับพวกนี้นะฮะก็จะถูกคัดตกรอบไปส่วนตรงนี้จะเป็นตัวเมล็ดกาแฟที่ผ่านเข้ารอบนะฮะแล้วก็จะไป audition ต่อที่เครื่องคั่วต่อไปนี่ครับก็จะมีคุณภาพแล้วก็สีที่ใกล้เคียงกันมากกว่าเห็นๆเลยเนาะให้ดูทั้งคู่ชัดๆอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับผม ไอ้เจ้าตัวเมล็ดนะฮะที่เข้ารอบ audition ของเราแล้วเรียบร้อยนั้นนะครับจะไปเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปก็คือ hand picking อีกด้วยครับสุดยอดไปเลยไปดูกันดีกว่า จะสังเกตได้ว่านะครับเราผ่านกรรมวิธีในการคัดเมล็ดด้วยเครื่องจักรมาเนี่ยค่อนข้างจะหลายขั้นตอนเลยทีเดียวนะครับเสร็จแล้วครับเรายังมาเข้าสู่ขั้นตอนการคัดเลือกเมล็ดด้วยตามนุษย์ครับนั่นก็คือ hand picking นั่นเองนะครับเราก็ยังคงใช้แรงงานคนนี่แหละครับผมในการคัดเลือกนะฮะว่ามีเมล็ดตัวไหนที่มี defect หลุดเล็ดลอดออกมาอีกหรือเปล่านะครับรวมไปถึงเรายังใช้ขั้นตอนนี้ในการคัดเมล็ดที่เราไม่ได้ผลิตด้วยตัวเองเช่นเมล็ดโรบัสต้าเราก็จะมาทำการ hand picking อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อคัดสรรเมล็ดที่ได้คุณภาพนะครับก่อนจะนำไปใช้งานต่อไปนอกเหนือไปกว่านั้นนะครับการใช้ hand picking นี้ก็ยังเป็นการส่งเสริมการสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนด้วยครับ เอาละครับหลังจากที่เมล็ดกาแฟของเรานะฮะผ่านขั้นตอนการคัดกรองต่างๆมากมายก็จะมาเข้าสู่โรงคั่วของทาง Bluekoff ครับที่นี่ก็คือ Bluekoff Factory นั่นเองนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะฮะข้างในว่าเขามีเครื่องคั่วขนาดไหนยังไงบ้างนะครับแล้วแต่ละเครื่องใช้คั่วอะไรนะฮะแล้วเราก็จะไปดูขั้นตอนต่างๆนะครับที่พอคั่วเสร็จแล้วเนี่ยมีขั้นตอนยังไงต่อกันบ้างนะครับผมก่อนที่กาแฟเหล่านั้นจะถึงมือทุกคนนะฮะเข้าไปดูด้านในกันดีกว่าครับไป และด้วยมาตรฐานของโรงงานนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ไลน์ในการผลิตเนี่ยก็จะต้องทำการล้างไม้ล้างมือนะฮะให้เรียบร้อยรวมไปถึงแต่งตัวให้เหมาะสมแก่การเข้าไปสู่ไลน์การผลิตต่อไปด้วยนั่นเอง เนื่องจากว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำกันอยู่นั้น เป็นเรื่องเกี่ยวกับของกินเนาะก็จะต้องปลอดภัยแล้วก็ไฮยีนกันนิดหนึ่งครับ เอาละฮะ ตอนนี้เรามาอยู่กันในโรงคั่วแล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งจะเห็นว่าเราจะมีเครื่องคั่วอยู่หลากหลายไซส์ด้วยกันนะฮะ ทั้งใหญ่กลางเล็กนะครับผม เครื่องคั่วใหญ่นะฮะ ทางด้านนู้นก็หลักแบบ 50 โลอะไรอย่างนี้นะครับ เอาไว้คั่วเมล็ดกาแฟพวกตระกูล 3A นะครับผม ส่วนเครื่องคั่วที่เป็นไซส์สัก 10 โล อันนี้ก็ยังถือว่าเล็กนะฮะของทาง Bluekoff เนี่ย เอาไว้คั่วกาแฟพวก process พิเศษนะฮะ หรือว่าเป็นเมล็ดกาแฟนอก ส่วนเครื่องคั่วจิ๋วๆเลยไซส์แบบ 2 โล 5 โลอะไรแบบนี้นะฮะ ก็เอาไว้คั่วแบบพวก made to order custom blend ซึ่งเราก็จะทำการคั่วกันแทบทุกวันเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วกาแฟ Bluekoff ไม่มีขาดมือคุณแน่นอน ไปดูดีกว่า เห็นพี่เขากำลังคั่วอยู่ด้วย ไป ขั้นตอนนี้นะฮะเสียงอาจจะแย่ๆหน่อยขออภัยนะฮะต้องการความ real จริงๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นกาแฟที่เพิ่งถูกคั่วออกมานะฮะแล้วก็มาพักมา cooling ตรงนี้นะครับผมซึ่งกาแฟที่เราเห็นจะเป็นกาแฟคั่วระดับกลางค่อนเข้ม หรือว่า A 4.5 นั่นเองนะครับสีสันสวยงามมากนะฮะกลิ่นดีด้วยนะตอนนี้นะครับ หลังจากคั่วเสร็จแล้วนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะฮะยังไม่พร้อมจะบรรจุเข้าซองกาแฟของเรานะฮะเราจะต้องเอากาแฟที่คั่วเสร็จแล้วนั้นนะครับมาเข้าเครื่องเรียกว่าเป็น destoner ก่อนก็คือการร่อนอีกหนึ่งรอบนะครับด้วยแรงลมนะครับเมล็ดกาแฟที่ถูกคั่วแล้วน้ำหนักก็จะเบาขึ้นนิดนึงถูกไหมฮะเขาก็จะถูกลมพัดขึ้นไป ส่วนใหญ่เนี่ยเมล็ดกาแฟที่จะมีติดพวกเศษหินเศษดินมาเนี่ยมักจะเป็นบางทีกาแฟนอกนะฮะที่เราไม่ได้ทำการผลิตเองเนาะอาจจะมีหินจากโคลัมเบียจากเอธิโอเปียติดมาเป็นของที่ระลึกบ้างนะครับเราก็ทำการ destoner ซะซึ่งโดยปกติแล้วถ้าเป็นเมล็ดกาแฟไทยที่มาจากทางดอยช้างที่มาจาก plant ของทาง Bluekoff เองนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยมีปัญหานี้ แต่ว่าเราก็ทำการ double check เอาไว้ เพื่อป้องกันได้เลยว่าเครื่องบดของคุณนั้นจะไม่พังอย่างแน่นอนครับ เข้ามาหลบร้อนกันสักนิดนึงในห้องแอร์แบบนี้นะครับผมตรงนี้ที่เราเห็นกันอยู่นะที่เป็นซองฟอยล์แบบนี้ก็จะเป็น green bean นะครับเป็นสารกาแฟของพวกกาแฟนอกกาแฟต่างประเทศนะครับผมมีบราซิลโคลัมเบียเอธิโอเปียต่างๆนะครับจะถูกจัดเก็บอยู่ในห้องนี้พร้อมการเปิดแอร์ให้ด้วยดูแลเป็นพิเศษจริงๆผมเลยจะถ่ายห้องนี้นานหน่อย เพราะข้างนอกร้อนมากนะฮะก็นี่แหละครับโรงเก็บของเราก็คือจะต้องมีการเก็บแยกเนาะเพื่อป้องกันการปะปนนะครับผมแล้วก็ดูแลเป็นพิเศษอีกด้วยดีงามจริงขโมยไปสักถุงเนี่ยเฮียไม่รู้หรอก หลังจากที่ผ่านกระบวนการต่างๆมาแล้วนะครับ ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอน packing เราจะทำการเช็คค่าสีของระดับการคั่วก่อนด้วยเครื่องเช็คสีหรือ Color Meter ครับ ซึ่งเราจะทำการเอา sample ของการคั่วแต่ละ batch นะครับ ย้ำว่าทุก batch เลยนะฮะ ถึงแม้ว่าเครื่องคั่วของเราจะถูกควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ แต่เป็นการ double check เพื่อความมั่นใจในคุณภาพก่อนที่จะแพ็คกาแฟใส่ถุงและส่งถึงมือลูกค้าครับ ครับหลังจากที่กาแฟของเรานะฮะได้ผ่านรอบคัดตัวออดิชั่นผ่านแล้วเรียบร้อยนะฮะก็จะถูกเทลงมาตรงนี้แล้วก็จะถูกลำเลียงนะฮะขึ้นไปข้างบนตรงนู้นนะครับผมไปยังเครื่องที่จะบรรจุกาแฟของเราลงถุงกาแฟของเราอีกทีหนึ่งนะฮะโดยผ่านท่อตรงนี้มาครับปึ๊บ ซึ่งเวลาที่เขาทำงานแต่ละครั้งนะครับมันจะถูกชั่งน้ำหนักมาแล้วว่าต่อการกด1ครั้งนั้นคือ250 กรัมและเรายังคงมีการ double check โดยการชั่งตวงอีกครั้งหนึ่งว่าได้250 กรัมจริงหรือเปล่านะครับก่อนจะส่งเข้าไปสู่การ pack seal ต่อไปและก็จัดส่งไปให้กับลูกค้าทุกท่านนั่นเองนะครับ
ซึ่งในทุกกระบวนการที่ว่ามานี้นะครับที่ Bluekoff Factory เองเนี่ยก็ได้ผ่านมาตรฐาน GHP และ HACCP ครับและที่เราต้องรักษาคุณภาพทั้งลายการผลิตแบบนี้นะครับก็เพื่อให้ลูกค้าของเรานั้นมั่นใจได้เลยครับว่ากาแฟทุกแก้วของคุณจะสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานและอร่อยแน่นอนครับ ในส่วนของการทำ drip bag นั้นนะครับเรามีการ flood ไนโตรเจนครับเพื่อให้ drip bag ของเรานั้นสามารถเก็บได้ยาวนานเป็นปีเลยละครับโดยที่ปกติแล้วนะครับที่เราทราบกันก็คือก๊าซออกซิเจนนั้นจะทำให้เกิดออกซิเดชันซึ่งก็จะทำให้สิ่งต่างๆนั้นเน่าเสียได้และในกาแฟที่คั่วบดแล้วนั้นก็จะทำให้ผงกาแฟมีความเหม็นหืนนั่นเองครับแต่ไนโตรเจนนั้นจะเป็นก๊าซเฉื่อยครับซึ่งก็จะช่วยชะลอเวลาออกไปได้ทำให้เก็บได้ยาวนานนั่นเองครับ
ครับผมวันนี้ก็ได้พาไปดูนะฮะลายการผลิตในส่วนของโรงสีนะฮะการจัดเก็บแล้วก็โรงคั่วกันไปแล้วเรียบร้อยนะฮะซึ่งถ้าใครดูมาถึงตอนนี้แล้วรู้สึกว่าแม่อยากจะลองชิมกาแฟของ Bluekoff ดูสักครั้งหนึ่งจริงๆนะฮะหรือว่าใครที่เป็นลูกค้าอยู่แล้วนะครับวันนี้นะฮะบอกกันนิดนึงว่าที่ Bluekoff Factory เขาก็มีนะฮะเป็นร้านนะที่เป็น Bluekoff Coffee and Eatery ด้วยนะฮะใครที่อยากจะมาชิมกาแฟของ Bluekoff หรือผ่านไปผ่านมาเป็นจุดแวะพักรถก็ได้นะฮะสามารถที่จะมาชิมกาแฟทานอาหารที่นี่ได้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าผักที่นี่คือสดมากจริงๆเพราะว่าเราปลูกกันเองกับมือนะฮะวันนี้พาทัวร์มาทั้งวันแล้วนะฮะขอเข้าไปพักผ่อนดื่มกาแฟกันสักหน่อยดีกว่าครับไป
หลังจาก EP นี้นะครับผมและทีมงาน Overdose จะขอพักเบรกกันสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อรวบรวมข้อมูลในการทำคอนเทนต์ต่างๆครับรวมไปถึงถ้าคุณผู้ชมอยากให้เราทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกคนอย่างแน่นอนครับขอบคุณทุกๆการแนะนำติชมกันนะครับรวมไปถึงการรับชมด้วยครับและก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะครับ